สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับผมจะสอนทำข้าวเหนียวเหลืองแกงไก่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมสำหรับการทำข้าวเหนียวเหลืองแกงไก่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนี่ยใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะ ขมิ้นผง หัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำเปล่า ต่อไปก็เป็นส่วนผสมของแกงไก่ ไก่ ไก่เป็นชิ้นส่วนที่ไม่ติดกระดูกนะครับ ผมใช้เป็นอกไก่ลอกหนัง นี่เป็นชุดพริกแกง เม็ดผักชี ยี่หร่า พริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดกลาง พริกแห้งเม็ดใหญ่กับเม็ดกลางเนี่ยคุณแช่น้ำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้เป็นชิ้นเล็กเนาะ ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี กระเทียม หอมแขก พวกส่วนผสมพริกแกงเนี่ยทำให้เป็นชิ้นเล็กให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปบดรวมกัน ชุดนี้คือชุดเครื่องปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เกลือแกง หัวกะทิ หางกะทิ ถั่วลิสงคั่วป่น ใบมะกรูด ใบมะกรูดเนี่ยหั่นฝอย เดี๋ยวเราจะเอาโรยตอนที่ว่าทำแกงใกล้จะเสร็จแล้ว เริ่มจากซาวน้ำนะครับ เอาข้าวเหนียวเนี่ยซาวน้ำ เราจะซาวทั้งหมดสี่น้ำนะครับ อันนี้คือน้ำแรก น้ำที่สี่แล้วนะครับ ให้คุณสังเกตเนาะ น้ำที่ซาวเนี่ยก็จะใส พอซาวน้ำสี่ครั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมน้ำเข้าไป พอเติมน้ำแล้ว เราก็จะใส่ผงขมิ้นที่เตรียมไว้ แล้วก็คน คุณจะต้องคนจนแน่ใจนะครับว่าขมิ้นเนี่ยละลายหมดแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาพักไว้หกชั่วโมงหรือหนึ่งคืน ตอนนี้เราก็แช่ข้าวเหนียวมาข้ามคืนแล้วนะครับ เราก็จะรินน้ำออก คนเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะเทน้ำออก แล้วเราก็จะ ซาวอีกหนึ่งครั้ง สาเหตุที่ต้องซาวอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าถ้าเราไม่ซาวเนี่ยกลิ่นขมิ้นจะแรงเกินไปนะครับ จากนั้นก็ รินน้ำออก แล้วก็สะเด็ดน้ำ เราจะเริ่มจากการนึ่งข้าวเหนียวนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ตั้งน้ำให้เดือดเนาะ จุดไฟใช้ไฟกลาง อันนี้คือเราใช้ซึ้งในการนึ่งข้าวเหนียว จังหวะที่รอให้น้ำเดือด เราก็จะเอาข้าวเหนียวใส่ในลังถึง ก็ลองผ้าขาวบางก่อนนะครับ จากนั้นก็เอาข้าวเหนียว ที่เราซาวไว้แล้ว สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วมาใส่ อันนี้คือข้าวสารข้าวเหนียวที่เราแช่ขมิ้นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ พอใส่ลงมาแล้วเนี่ย ใช้นิ้วแหวกๆนะครับ ให้มีรูตรงกลาง เพื่อให้ไอ้น้ำเนี่ยขึ้นได้ทั่วๆนะครับ ไอ้น้ำจะได้ขึ้นจากตรงกลางได้ด้วยเนาะ แล้วก็ปิดผ้า ตั้งน้ำมาได้ประมาณห้านาทีนะครับ น้ำก็เดือดแล้ว เราก็จะวางลังถึงที่เราใส่ ข้าวเหนียวไว้ แบบนี้ แล้วก็ปิดฝา ตอนนี้ครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว เราจะยกซึ้งลงก่อน แล้วจากนั้นเราจะเติมน้ำตรง หม้อซึ้งนะครับ คุณสังเกตนะน้ำลดลงไป แล้วเราจะไปกลับด้านข้าวเหนียว เราจะกลับด้านข้าวเหนียวนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นทัพพีไม้เนาะ จะได้ไม่ไปตัดข้าวเหนียว วิธีก็คือแบบนี้นะ ค่อยๆกลับด้านไป พอกลับด้านทั่วแล้วเราก็จะปิดผ้าไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วค่อยยกขึ้นตั้ง พอน้ำเดือดก็ยกซึ้งขึ้นตั้งนะครับ ยกลังถึงนั่นแหละมาวาง แล้วก็ปิดฝา ระหว่างที่รอให้ข้าวเหนียวได้นะครับ เราจะผสม เครื่องปรุง ของข้าวเหนียวไว้ก่อน เราเรียกว่าเครื่องปรุงหรือว่าน้ำมูลข้าวเหนียวก็ได้ ก็ใส่หัวกะทิเข้าไป เกลือแกง น้ำตาลทราย คน ที่เราคนนี้นะครับ น้ำตาลยังไม่ละลายนะครับ เราแค่คนให้มันกระจายตัวทั่วๆเนาะ พวกน้ำตาลพวกเกลือเนาะ ตอนนี้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เราก็จะ ปิดแก๊สแล้วยกลง เวลายกลงนะครับ เอาลงไปทั้งหมดนะครับ ทั้งหม้อซึ้งทั้งลังถึงเนาะ ก็คือเอาลงทั้งหมด เราต้องการให้ข้าวเหนียวเนี่ยร้อนอยู่ จากนั้นเราจะยกส่วนผสม ที่เราผสมไว้เมื่อกี้ขึ้นตั้งไฟ ยกขึ้นตั้งไฟเนี่ยคนไปด้วยนะครับ ไฟใช้เป็นไฟอ่อนกว่าไฟกลางนะครับ แล้วคอยคนตลอด อย่าให้แตกมันนะครับ ยกขึ้นตั้งไฟได้ประมาณ สอง นาทีนะครับ พอเดือดแบบนี้ก็ปิดไฟ ยกลง จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาข้าวเหนียวเนี่ย ออกจากลังถึง ก็เทใส่ภาชนะหรือว่ากระมังที่เตรียมไว้ พอเอาข้าวเหนียวออกจากซึ้งเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเทส่วนผสมใส่เข้าไปที่ข้าวเหนียว แบบนี้ เทคนิคนะครับ ข้าวเหนียวต้องร้อนอยู่ แล้วส่วนผสมก็ต้องร้อนอยู่ จากนั้นเราก็จะเริ่มมูนข้าวเหนียว ถ้าคุณเห็นว่าข้าวเหนียวเนี่ยจับกันเป็นก้อน คุณก็ ใช้ทัพพีบี้บี้ให้ไม่เป็นก้อนนะครับ ให้คุณดูนะครับ วิธีมูน คุณจะต้องคนเนี่ยไปทางเดียวกัน ก็คือคนข้าวเหนียวไปทางเดียวกัน แล้วคุณ ดูนะเมื่อกี้ตอนที่เราเท ส่วนผสมกะทิเข้ามาเนี่ย น้ำท่วมเลยนะ พอคุณ คนไปเรื่อยๆเนาะ มูนไปเรื่อยๆ ข้าวเหนียวเนี่ยก็จะค่อยๆดูดน้ำตรงส่วนนั้นเข้ามา แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าข้าวเหนียวอิ่มน้ำ เราจะคนไปจนน้ำใกล้ๆจะหมดนะครับ เราจะคนจน อิ่มน้ำประมาณนี้นะครับ ก็คือน้ำแห้งลงไปที่สุดเนาะ แบบนี้ แล้วเราก็จะปิดฝาพักไว้ ตอนนี้ปิดฝามาครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็จะกลับด้านข้าวเหนียว ตอนที่กลับด้านข้าวเหนียวนี่เบาๆมือนะครับ ข้าวเหนียวจะได้เรียงเม็ดสวยๆเนาะ พอกลับด้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดฝา เรียบร้อยนะครับสำหรับข้าวเหนียวมูนสีเหลือง ข้าวเหนียวขมิ้น คั่วเม็ดผักชีกับยี่หร่า จุดไฟใช้ไฟอ่อน จากนั้นใส่เม็ดผักชี ใส่ยี่หร่า แล้วก็เริ่มคั่ว ตอนนี้นะครับเราคั่วมาได้ห้านาทีเนาะ ให้คุณดูที่สีนะ ใช้ได้แล้ว สีก็จะออกเหลืองๆแดงๆเนาะ ปิดไฟเลยนะครับ พอคลายความร้อนแล้ว เราจะเอาไปบดรวมกัน บดรวมกันเรียบร้อย ทำพริกแกงนะครับ ใส่หอมแขก ข่า ตะไคร้ รากผักชี ผิวมะกรูด กระเทียม พริกแห้งเม็ดใหญ่และเม็ดกลาง ใส่น้ำ แล้วก็เอาไปปั่นรวมกัน ปั่นรวมกันเรียบร้อย เริ่มทำแกงนะครับ จุดไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง แล้วก็ใส่หัวกะทิ ใส่ครึ่งนึงก่อนนะครับ พอเดือดเราก็จะผัด แล้วก็ปล่อยให้เดือด เราต้องการให้แตกมันนะครับ ผัดมาได้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือ แล้วก็รอให้เดือดอีก ระหว่างรอให้เดือดเนี่ยก็ผัดแล้วก็หยุดผัดแล้วก็หยุดนะครับ เราจะรอให้แตกมันนั่นแหละ ผัดมาประมาณ สี่ นาทีนะครับ ให้คุณสังเกตนะ ตรงขอบพวกนี้ก็จะมีน้ำมัน คือกะทิแตกมันและใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะใส่พริกแกงที่เราปั่นไว้ พอใส่พริกแกงแล้วก็ผัด พอใส่พริกแกงลงมาแล้วนะครับ ให้คุณเบาไฟลงนิดนึง แล้วผัดประมาณหนึ่งนาที เราก็จะใส่เม็ดผักชีกับยี่หร่าที่เราบดรวมกันไว้ แล้วก็ผัด ใส่เม็ดผักชีกับยี่หร่าที่ปั่นรวมกันไว้ลงมาได้ประมาณ สี่ นาทีนะครับ เราก็จะใส่ไก่ ให้คุณสังเกตที่ในกระทะนะ ตรงขอบๆเนี้ยก็จะมีมันลอยขึ้นมาเนาะ มีมันแยกออกมา คือตอนนี้น้ำที่เราใช้ปั่นมันจะแห้งไปแล้ว เราก็จะใส่ไก่ พอใส่ไก่ลงมาแล้ว ก็ผัดคลุกให้เข้ากัน ผัดไก่มาได้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ แล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากัน ประมาณสองนาทีนะครับ พอน้ำตาลปี๊บละลาย เราก็จะใส่หางกะทิ จากนั้นคนให้เข้ากัน จากนั้นรอให้เดือด ประมาณสามนาทีนะครับ น้ำก็เริ่มเดือดเนาะแบบนี้ น้ำแกงเริ่มเดือด เราก็จะใส่ถั่วลิสงลงไป จากนั้นก็คน พอเดือดแล้วเบาไฟลง เราจะปล่อยให้เดือดประมาณ ห้านาที ครบห้านาทีที่เราปล่อยให้เดือดมา เราก็จะใส่ใบมะกรูดที่เราหั่นฝอยไว้ พอใส่แล้วก็คน ดูว่าใบมะกรูดเปลี่ยนสีเข้มขึ้นแล้วปิดไฟได้ เรียบร้อยนะครับสำหรับแกงไก่ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวเหนียวเหลืองแกงไก่ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการชิม ก็มาเริ่มชิมได้เลยครับ ก็ตักข้าวเหนียวมาเนาะแล้วก็ราดแกงไก่ อร่อยมากๆเลยครับ ตัวข้าวเหนียวจะมีรสชาติก็คือจะมีรสชาติหวานนิดๆ หวานมันเนาะ แล้วก็นุ่มมากๆ ส่วนแกงไก่ที่มาราดเนี่ยจะมีรสชาติเผ็ดนิดๆนะครับ จะมีรสชาติเผ็ดนิดๆ มีรสเค็มนำนิดๆ แล้วก็มีรสมัน พอกินคู่กันเนี่ยกลมกล่อมมากๆ หอมกลิ่นเครื่องเทศด้วย ถ้าใครที่ทำแล้วส่งรูปให้ดูด้วยนะครับ ส่งรูปใต้คลิปเลยนะครับ เป็นการบ้านเนาะ สงสัยตรงไหน inbox มาถาม หรือจะถามในช่องแสดงความคิดเห็นก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ คุณเคยไหมครับ เวลาจะจัดเลี้ยงอาหาร จะเลี้ยงคนจำนวนมาก จะกังวลและวุ่นวายใจกับการทำอาหารปริมาณมากๆ จะทำเองก็เคยทำแต่ปริมาณน้อยทำกินกันเองในครอบครัว กลัวว่าถ้าทำเยอะแล้วจะออกมาไม่ดีไม่อร่อย จะจ้างคนมาทำก็หายาก บางทีเวลาไม่ตรงกัน คิวไม่ว่าง บางทีจ้างได้แล้วก็กังวลว่าจะอร่อยไหม งบจะบานไหม สุดท้ายอร่อยไม่อร่อยก็ต้องทำใจเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว ผมขอเสนอคอร์สครัวบ้านงาน ซึ่งจะทำให้คุณมีสูตรอาหารและวิธีการทำอาหาร เทคนิคการทำอาหารในปริมาณมากๆอยู่กับตัว เป็นสูตรและวิธีการทำอาหารที่เป๊ะ พอถึงเวลาหรือสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องทำอาหารในปริมาณมากๆเนี่ย คุณก็ทำตามได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก หรือต้องมาลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไง เนื้อหาคอร์สครัวบ้านงาน ผมจะสอนคุณทำตั้งแต่เตรียมเครื่องเทศ ทำพริกแกง ทำโยเกิร์ต ทำน้ำมันเนย แล้วก็เข้าสู่เนื้อหา คุณจะได้เรียนทำแกงเนื้อน้ำมัน หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกะหรี่ไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกะหรี่เนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาเนื้อ หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มเนื้อเปื่อยหม้อใหญ่ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ผมจะ ให้สูตรและให้วิธีทำสำหรับหม้อเล็กไว้ด้วยเนาะ จะได้ลองทำก่อน พิเศษของแถม เรียนทำข้าวบิยานี่ เอาไว้กินกับแกงกะหรี่ เรียนทำไก่ทอด เรียนทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เรียนทำต้มแซ่บเนื้อ และผมจะสอนคุณต้มน้ำชาสไตล์ปากีเนี่ย โดยจะสอนคุณทำต้มน้ำชาแบบหม้อใหญ่ๆนะครับ จะสอนคุณต้มน้ำชาสองแบบ ทั้งแบบ ชาร้อนนมสด และชาร้อนนมข้น และผมจะสอนคุณทำขนมซูยีฮันวาแบบหม้อใหญ่ ในปริมาณมากๆ ทั้งหมดนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษสมัครวันนี้อยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ผมลงเป็นคลิปวิดีโอไว้ในกลุ่มปิด คุณจะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ ดูตอนไหนก็ได้ สงสัยตรงไหนปรึกษาผมได้ตลอด สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชาริฟคานดาดูเคนนะครับ สวัสดีครับ